สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปเฉลยว่าพวกเราหัวเราะอะไรร่วนกันขนาดนั้นนะคะ ไปอิ่มอร่อยกันก่อนค่ะ วันนี้แม่ผึ้งอบปลาทับทิมนะคะ ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ก็เด็กๆชอบมากเลย แม่ผึ้งหมักด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ แล้วก็แม่ผึ้งหิวโซค่ะ ปั๊มนมเสร็จก็หิวมากก็เลยจัดไปแล้ว2ตัวค่ะ <laughs> อันนี้แบ่งไว้ให้พี่นากับพี่เนท่านแล้วก็น้องวอท่านนะคะ แล้วก็มีผัดพริกนะคะ ใส่หมูค่ะ แล้วก็จะมีทำน้ำปลาพริกเอาไว้จิ้มกับกุ้งนะคะ เดี๋ยวอบกุ้งด้วยค่ะ ก็จะเป็นมื้ออร่อยอีกแล้วของพวกเรานะคะ ฝากติดตามจนจบนะคะ แม่ผึ้งมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นอะไรคะ น้องอยากมีเพื่อนเล่นนะคะ
I'm steamy.
Yeah, she wanna play with you. Yeah, you see? When you come close to her, she's smiling. Yeah, she wants you to come play with her.
And I'll go away and he will be sad.
Yeah. Yeah, but if you go away, she will be sad.
And I'll come back and he will be happy.
Yeah, she will be happy when you come play with her. She will be happy. You come close to her. You see? Yeah. And sit next to her. <laughs> Oh, not sit on mommy lap. กับข้าวเสร็จแล้วค่ะ แอบรู้สึกผิดอะค่ะ เพราะว่าทานปลาไปตั้ง2ตัวเนี่ย คือเวลาทำเสร็จแล้วมันหิวโซจริงๆนะคะท่านผู้ชม พอมีจังหวะปุ๊บก็ทำไปด้วย ทานไปด้วย แล้วก็ทำกับข้าวอย่างอื่นต่อไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แบบมือสั่นนะคะ แบบปั๊มนมแล้วมันร่างกายมันต้องการเนาะ คลิปนี้จะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ ว่าสะท้อนเวลาที่พวกเรา5คนแม่ลูกเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วเผอิญว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นคุณแม่เลยไปดึงภาพออกมาค่ะ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ที่พวกเรา5คนแม่ลูกอยู่บ้านเนี่ยเราทำอะไรกันบ้าง วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ คือวันเสาร์ที่แล้วค่ะ ก็ เนี่ยค่ะกิจกรรมของวันวันหนึ่งก็ตื่นเช้ามาแม่ผึ้งจะตื่นประมาณตีสี่กว่าค่ะ ก็ตื่นมาเสร็จก็จะมาปั๊มนม ตอนนั้นอาจจะเป็นช่วงที่น้องปันสุขตื่นพอดีก็จะป้อนนมน้องเสร็จแล้วน้องก็จะนอนต่อแม่ผึ้งก็จะออกมาปั๊มนม แล้วก็ปั๊มนมเสร็จก็จะทำกับข้าวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็พอดีเด็กๆก็จะเสร็จเกือบประมาณเกือบ7โมงอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆก็จะตื่นมาเตรียมไปโรงเรียนก็ได้อาหารเช้าละ แล้วก็แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เด็กๆก็ตื่นสายหน่อยได้ค่ะ บางทีตื่นเกือบ9โมงแม่ก็อนุญาตนะ เพราะว่าอย่างคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์ก็จะให้เขานอนดึกหน่อยได้ค่ะ ก็มีกิจกรรมเล่นคาร์ดกันบ้างอะไรบ้างก่อนเข้านอนเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนเช้าระหว่างวันก็จะช่วยกัน ก็จะแบ่งหน้าที่กันนะคะ เนธานจะมีหน้าที่ทิ้งขยะช่วยล้างจานบ้าง พี่นินาจะล้างขวดนมแล้วก็ช่วยดูน้อง แม่ผึ้งก็จะซักผ้าล้างห้องน้ำดูดฝุ่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยกันนะคะ อะไรที่พอจะแบ่งเบากันได้ก็ช่วยกันแบ่งเบา พี่นินาจะหลักๆคือช่วยดูแลน้องให้คุณแม่ผึ้งได้พักบ้างอะนะคะ แล้วก็เนธานจะช่วยดูแลน้องวอลธั่น ช่วยเล่นกับน้องวอลธั่นเวลาที่แม่ต้องการความสงบ แม่ต้องการตัดต่อคลิป หรือว่าแม่ต้อง มีเคสคุยกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เด็กๆช่วยกันดีมากเลยค่ะ แล้วก็โชคดีเนาะว่าน้องปันสุขเนี่ยเขาเป็นเด็กที่ไม่งอแง เขาเลี้ยงง่ายอะค่ะ ถือว่าเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมาก แม่ผึ้งโชคดีมากเลยค่ะ ก็เช่นเคยนะคะ ด้วยความที่แม่ผึ้งไม่สามารถพิมพ์ตอบแชทตอบคำถาม ตอบคอมเมนต์ของท่านผู้ชมได้ ก็เลยขออนุญาตตอบคำถามในคลิปไปทุกๆคลิปอะนะคะ ทยอยตอบไปเรื่อยๆค่ะ คลิปนี้ก็จะมีท่านผู้ชมที่มีเมตตาค่ะ มีความหวังดีกับแม่ผึ้งอย่างจริงใจ แม่ผึ้งซาบซึ้งใจมากๆ แนะนำให้แม่ผึ้งเนี่ย ลองเปิดใจเนาะ ลองจะได้มีความสุข ลองเปิดใจรับคู่ใหม่ไหม แล้วก็มีการแนะนำเข้ามาด้วยนะคะ มีแนะนำคนดีๆให้แม่ผึ้งได้รู้จัก แต่แม่ผึ้งต้องขอขอบคุณมากๆ แต่ไม่ใช่หมายความว่าจะปิดโอกาสนะคะ แต่เอาจริงๆตอนนี้คือไม่มีเวลาให้กับเรื่องตรงนี้จริงๆค่ะ ขออยู่กับลูกๆ แล้วก็ให้ความสำคัญกับเด็กๆทั้ง4คน แล้วก็ธุรกิจที่กำลังเติบโตค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดแม่ผึ้งเปิดใจรับใครเข้ามาแล้วแม่ผึ้งไม่มีเวลาให้เขาเนี่ย แม่ผึ้งว่ามันจะดูเหมือนเราเห็นแก่ตัวนะคะ เพราะถ้าเกิดเราจะรับใครเข้ามาคุยกับเขา แต่เราไม่มีเวลาให้เขา เราทุ่มเทให้เขาไม่ได้อย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าเรา ไม่เต็มที่กับเขาอะค่ะ แม่ผึ้งไม่อยากเป็นแบบนั้น เอาไว้เมื่อไหร่เนี่ย ถ้าหากว่าแม่ผึ้งพร้อมจริงๆ ทุกอย่างเข้าที่หลายๆอย่างลงตัวแล้วเนี่ย แม่ผึ้งอาจจะลองเปิดใจก็ได้ อันนี้ยังไม่รู้เนาะ มันเป็นเรื่องของอนาคต แต่ตอนนี้ขอโฟกัส ขอทุ่มเทกับเด็กๆ แล้วก็ทุ่มเทกับงานที่ทำดีกว่าค่ะ ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ไม่ว่ากันนะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวกลับมาที่ภาพในกล้องวงจรปิดที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ก็คือที่บ้านเนี่ยแม่ผึ้งจะมีกฎเรื่องของการทานอาหารนะคะ ว่าต้องทานอาหารให้เสร็จก่อน ก่อนถึงจะลุกไปไหนมาไหนได้ จะไม่เล่นบนโต๊ะอาหารนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูพฤติกรรมของลิงน้อยของเราค่ะ
But I mean,
I cannot.
Hurry up.
Can I go?
I'm not going anywhere
Can I go?
Pretend that fast.
Can I go?
Like I'm all happy birthday.
Can I go?
วันเกิดของพ่อวันนี้เหรอ No.
Can I
ทำไมพี่นาบอกว่า Happy I don't know.
go?
I mean, birthday gift.
Can I go?
Super. Maybe. Get back, bro. Get
Get
Hey, where are you going? Where? Oh, there's something in your eye. Walton. You see it? Yeah. It says, let me see, Walton, let me see. Open, come here. Let me see.
Okay, I can take it out.
No, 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 no! เอ๊ะ
อะไร
มือในห้ามสกปรก
ผมใช้
ชื่อเขาสกปรก
Okay,
Okay, it's out.
Yes.
Let me see. Hey, no, ไปข้างนอกนะเฮ้
Ball.
Huh?
It's the ball.
What?
ท่านผู้ชมสังเกตลิงน้อยนะคะ เวลาเขาเห็นแม่เดินออกมาค่ะ
What? Where?
หนาวไหมลูก ฮะ แหม ไว้หมู
What? Where?
หนาวไหมลูก ฮะ แหม ไว้หมู Mama tell you to. Oh, we can walk. Where did he go? It's not just work. Where did he go? Remember he's in the bathroom. Finish your breakfast now. It's not funny. ร้อนท้องป่องเลย
เห็นหน้าลงวิ่งเลยอ่ะ
ทำเนียนนะทำเนียนนะ
No, I told you to eat. งงป่ะลูก อ่ะถูกงงเลยพี่เขาเป็นอะไรกันล่ะ พี่เขาเป็นอะไรกันล่ะ กลัวเลย ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวยี่ห้อแล้วคุณปากเป็นยังไง
อาจารย์ใส่ผ่านเครื่องตั้งให้แม่แล้วใช่ไหมลูก รู้ไหมลูก
What?
Boom, boom,
Boom, boom.
โอ้ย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 เอ็นดูน้องเขาค่ะ คือเขาเห็นพี่นินากับพี่เนธานเขาโยนบอลเล่นกันไง เขาก็เลยอยากมาเล่นด้วยอะค่ะ ก็จริงๆก็น่าเห็นใจเขานะคะ ว่าเขายังทานข้าวไม่เสร็จแต่พี่เล่นน่ะ อันนี้น่าจะแบบพี่ก็ไม่น่ายั่วน้องไหม <laughs> แม่ไม่ได้ลงโทษอะไรนะคะ ก็อย่างที่เห็นในนั้นเลยค่ะ ก็แค่แบบจะดุแต่ดุไม่ออกขำสงสารด้วย แล้วก็ขำด้วยอะค่ะ โอ้ยแต่ละเด็กเนาะเด็ก แต่คืออย่างน้อยก็ต้องให้เขามีระเบียบวินัยอะนะคะ เรื่องพวกนี้ต้องสอนกันตั้งแต่เด็กๆแบบนี้ค่ะ เขาจะได้ไม่เสียมารยาทบนโต๊ะอาหารเนาะ แล้วเขาก็จะได้รู้หน้าที่ว่าควรจะต้องทำหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งให้เสร็จเป็นเรื่องๆไปอะค่ะ เนี่ยค่ะแม่ผึ้งก็ทำความสะอาดบ้านดูดฝุ่น คือเมื่อกี้เข้าไปล้างห้องน้ำในห้องน้ำอะค่ะ แล้วพอเดินออกมา <laughs> น้องเขาก็เลยวิ่ง ตึ๊ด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  แล้วเวลาที่เขาเป็นเด็กดีนะคะ เขารู้หน้าที่ของเขา เขาทำหน้าที่ของเขาอย่างดี เราก็คอยให้กำลังใจ คอยชื่นชมเขาอะค่ะ
Wow, almost done. Get them all right. Good job. Very good.
ส่วนคำถามอื่นๆ เดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อๆไปนะคะ มีท่านผู้ชมสงสัยด้วยค่ะว่าทำไมพี่นินาพูดภาษาอังกฤษเก่งจังเลย อยู่เมืองไทยพูดภาษาอังกฤษหรอ หรือว่ามาอยู่ที่อเมริกาตั้งแต่เมื่อไหร่ จริงๆแม่เพิ่งเคยทำคลิปไปแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ย้อนกลับไปดูถึงตอนนั้น หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะเพิ่งมาติดตามใหม่เนาะ เดี๋ยวแม่ผึ้งเอามาเล่าให้ฟังคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ สรุปแล้วได้ชื่อน้อง ลิงน้อยของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่ผึ้งมาถ่ายทอดให้ฟังนะคะว่าน้องลิงน้อยของเราเนี่ยได้ชื่อใหม่แล้วเขาเป็นยังไงบ้าง ดูแววตาเขาค่ะ แววตาของเด็กผู้ชายคนนี้ ทุกครั้งที่แม่ผึ้งมองเนาะเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ สมกับชื่อเขาเลยค่ะ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกไลค์และคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ